ครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์เบลล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เอางวดวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ครับ อาจารย์เบลให้เน้นที่ 87 ครับ เด่น 87 87 เด้อพี่น้องเด้อ สองตัวมีหยังแน่พุ่นนะ มี 80 นะครับ 81 84 86 เน้นที่ 81 ครับ ส่วน 7 นะมี 71 73 74 75 เน้นที่ 71 ครับ สามตัวมี 187 นะครับ อันนี้คือใบเต็มเพิ่นเด้อ มา เอ๊ะ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งก่อน เลขชุดเพิ่น เลขชุดอาจารย์เบลอยู่ไสน้อ นี่ นี่ เลขชุดอาจารย์เพิ่น เลขชุดพี่น้อง นี่คือเลขชุดของอาจารย์เบลครับ 9187 นะครับเนาะ อันนี้คือแนวทางของอาจารย์เบล ล้านเปอร์เซ็นต์ ลาวพัฒนามื้อนี้เด้อครับเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ